สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บอีเถาครับพี่น้อง สาวคนสวยเธอเก็บครับ อีเถามีแต่งามๆพี่น้อง กำลังงามพี่น้อง มันบ่ทันแก่ครับ เห็นบ่ครับนี่ อีเถา อีเถา นี่แต่งามๆพี่น้อง วันนี้หาเขียดทรายนำ หาอีเถานำพี่น้อง หาสองอย่าง โอ้ย เถา มีแต่งามๆครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับ ใครไม่เคยกินคอมเมนต์นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ความแซ่บอีเถา นี่พี่น้อง แต่งามๆพี่น้อง อ้าย เต็มไม้เต็มมือเลยครับพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบบ้านๆพี่น้อง หาเช้ากินค่ำพี่น้อง หาแนวกินแนวอยากตามธรรมชาติ นี่พี่น้อง เฮ้ย ความงามพุ้นนะ อ่อนๆพี่น้อง ยังบ่ทันแก่ครับ ว้าว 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 โคตรงามเลยครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ส่ำสิกินโลดพี่น้อง สาหร่าย หรือว่าอีเถาครับ โอ้ย ความงาม ป๊าดโธ่พี่น้อง สาหร่าย โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ความงาม ป๊าดโธ่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยพี่น้อง สาหร่าย สาหร่ายอีหยังเอิ้น
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดครับพี่น้อง ปาดโต สุดยอดเลย ส่ำสิกินครับพี่น้อง พุ้นนะ เต็มถุงหิ้วโลด <laughs> นี่พอเมือ <laughs> ได้แล้วเมือนี่ เพื่อพี่น้องเบิ่งหั่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง เพื่อน่ะ ปาดโธ่ <laughs> สาหร่ายอะไรนี่ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย <laughs> เป็นแผ่นนี่ <laughs> นึกว่าไม่ใช่สาหร่าย
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืด ไม่ใช่สาหร่ายน้ำเค็ม สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง